คิดได้แล้วลงตัว บางสิ่งบางอย่าง ถ้า วันนี้ก็เช่นกันทีนี้ เราบริหารตัวเองได้หรือยัง จัดคิวตัวเองได้ไหมอะไรลักษณะ หลวงพ่อก็คงบอกฝากรายการเหมือนเดิมเนาะ ธรรมะสะกิดใจ ตีสามถึงตีสี่เช้าวันเสาร์อยู่ที่คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ แต่ถ้ารายการพินิจรักพิทักษ์ด้วยใจก็ ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทมหาสารคามเนาะ ชาติทีนี้ชาติคือชาติเรา เกิดขึ้นมาเรามานั่งทบทวนเนาะ ทำอะไรเป็นประโยชน์แก่ตัวเองบ้าง ทำอะไรให้ได้ประโยชน์จากของ ประโยชน์แก่คนอื่นบ้างส่วนรวมบ้าง มีคน ทักหลวงพ่อเป็นพระเนาะ ท่านคงอย่างน้อยๆท่านก็รู้จักกับหลวงพ่อมานานคบกันมานานนะบอกว่า ท่านทุ่มเท กับสังคมมาก ท่านว่างั้นนะ ก็ หลวงพ่อว่าก็น่าจะเข้าใจยัง ต้องชี้แจงว่าไปจัดรายการนี่ มีเงินเดือนไหม มีค่าตัวไหมไหม ไม่ได้มีค่าตัวนะต้องเข้าใจหลวงพ่อทำงานสังคม คือหมายถึงว่า พรรษานี้ก็ พรรษาก่อนด้วยพรรษานี้ด้วย คืองานเทศในพรรษาเนี่ย มันระงับ แต่ยังไม่เทศทางออนไลน์ทางนี้อยู่นะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้น เฉพาะในพรรษา กิจกรรมที่มอราชภัฏทุกวันพุธก็งดอะไรลักษณะ แล้วทีนี้หลวงพ่อบอกฝากว่า ถ้าสถานการณ์มันกลับมาปกติ เรายังมีชีวิตอยู่ เราต้องกลับมาที่เดิม เรากลับมาที่เดิม งานน่ะแน่นอนที่สุดก็ลดน้อยถอยลง ถอยลงเยอะเลยนะถอยลงเยอะ เยอะมากด้วย แล้วพ่อเลยทำอย่างอื่นได้ ก็ก็กล่าวถึงด้วย